นี้
ค่ะ
เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักหลายพื้นที่ต่อเนื่องช่วงเช้าวันนี้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ใช่คุณรู้ตัวไหมล่ะเมื่อคืนนี้คุณรู้ไหมตอนที่เขาตกหนักๆกัน
นะทางผู้ว่ากทม โอ้รู้สิคะกระจุกปันฉันตุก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 ตัก
เหรอ เออจริงเหรอเออที่ฉันไม่รู้สึกเลยมารู้อีกทีคือเช้ามากนะคะ
หลับสนิท
แต่ว่าอย่างที่บอกไปก็คือของสวพ91ของเราก็ติดตามกันมาตั้งแต่ช่วงเนี้ยค่ะมีแบบฝนตกลงมาเลย
ค่ะ ค่ะ ตีสี่ตีห้านะคะ
ใช่นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะ นี่เลยพ่อเมืองของเรานะคะ ท่านผู้ว่าชัชชาติค่ะ ก็ลงพื้นที่เช่นเดียวกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางท่านผู้ว่าชัชชาติบอกว่าเนี่ยสำหรับสถานการณ์ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเลยนะคะ
อืม
เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะ แต่จริงๆเนี่ยนะคะ ก็ดูจากเวลาแล้วตี 3คุณนะคะ
อืม
ที่ตกลงมานะคะแล้วก็ฝนต่อเนื่องหลายพื้นที่หลายเขตในของกรุงเทพมหานครนะคะ
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าหนักเลยก็คือจะเป็นที่เขตปทุมวันค่ะ
สูงสุดที่เขตปทุมวัน 111 มิลลิเมตรคุณผู้ฟัง่
ค่ะ ใช
แล้วท่านผู้ว่าก็ยังย้ำบอกว่าท่วมครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับน้ำเหนือนะ
ค่ะใช่นะคะ
คะ
รองลงมาก็จะเป็นที่ราชเทวีนะคะ แล้วก็ป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะที่ห้วยขวางนี่ของน้องมิเซียของเรานะคะ
ค่ะ
อยู่นะคะพญาไทแล้วก็เขตพระนครนะคะ
ค่ะ
ตกหนักลงมาอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะ ทั้งชั้นในแล้วก็ทางฝั่งของทางตะวันออกที่เป็นทางด้านของแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะคะ
ค่ะ
เมื่อคืนนี้ที่ได้รับรายงานน้ำท่วมทั้งหมดในถนนเนี่ยนะคะ รวมทั้งหมด 57 จุดนะ ในพื้นที่ของกทมทั้งถนนสายหลักแล้วก็ย่านเศรษฐกิจด้วย
อืม
พระราม 4 พระราม
ค่ะ
3 คลองเตยนะคะ รัชดาภิเษก ประชาสงเคราะห์ ศาลาแดง ราชดำริ โอ้โดนหมดเลยนะคะ
อ่ะ
ส่วนเช้าวันนี้โอ้ต้องบอกว่า
ค่ะ
ทางท่านผู้ว่าชัชชาติบอกว่าเร่งระบายอย่างด่วนเลยค่ะนะคะ เช้าวันนี้ก็เลยไม่ได้แบบอ่วมขนาดนั้นนะคุณออนนี่เพราะว่าโอ้ก็ลงพื้นที่ค่ะ
อืม ค่ะ
ทางกทมนี่แบบทำงานอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะ มีการใช้สถานีสูบน้ำเนี่ยสูบนะคะ เครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่นะคะในจุดที่มันวิกฤตเนาะนะคะทำให้ระดับน้ำเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วนะคะก็จะเหลือตรงตรอกซอกซอยนิดหน่อยนะคะแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เส้นทางที่เขาบอกว่าได้ไปดูมาเป็นถนนประชาสุขตรงเขตดินแดง
อืม
โอ้อันนี้สถานการณ์เขาบอกว่าเยอะเลยเพราะว่าน้ำมันเหมือนมันไปอุดตันท่อระบายน้ำเพราะว่าเขาขุดมามีแต่ขยะไปอุดอยู่นะคุณออนนี่
อื ม ค่ะ
แล้วก็บางจุดที่น้ำมันระบายออกได้ช้าเนี่ย ก็สาเหตุเนี่ยค่ะ อย่างที่บอกไปเลยขยะไปอุดตันท่อระบายน้ำเนาะ
อืมนี่แหละที่เขามีการรณรงค์กันว่าให้เราแยกขยะแล้วก็
ค่ะ
ไม่เทรวมนะคะทิ้งขยะให้
เป็นที่เป็นทาง
เป็นที่เป็นทางแล้วก็แยกให้ถูกต้องไงเนาะโดยเฉพาะทิ้ง
ใช่ถูกต้องนะคะ